สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องกฎหมายละเมิด ในมุมที่อาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงกันนะครับ คือไม่ใช่ว่าทุกการกระทำที่มันไปสร้างความเสียหายให้คนอื่นเนี่ยจะเป็นละเมิดตามกฎหมายเสมอไป เราจะมาดูกันว่ามีสถานการณ์ไหนบ้างที่การกระทำอาจจะดูไม่ค่อยดี แต่กฎหมายบอกว่าไม่ผิดนะ หลักๆก็จะมี2เรื่องคือ การทำตามคำสั่งศาลกับเรื่องที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาโอเค เขาให้ความยินยอมเอง แต่ว่ามันก็มีอีกด้านหนึ่งนะ คือการใช้สิทธิ์ของเรานี่แหละ ที่บางทีมันอาจจะเกินไปจนกลายเป็นละเมิดซะเอง
ใช่ค่ะ ประเด็นพวกนี้มันสะท้อนเรื่องสำคัญเลยนะคะ คือกฎหมายพยายามหาจุดสมดุลว่าสิทธิส่วนตัวกับการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง ซึ่งพอไปดูรายละเอียดจริงๆโดยเฉพาะตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยค่ะ
งั้นเราเริ่มที่ประเด็นแรกเลยดีไหมครับ เรื่องการกระทำตามอำนาจศาลทำไมถึงไม่เป็นละเมิดครับ ทั้งที่แบบสุดท้ายศาลสูงอาจจะกลับคำตัดสินก็ได้
อ๋อ ค่ะ คือหลักกฎหมายตรงนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับคำพิพากษาที่มีผลณตอนนั้นเลยนะคะ หมายความว่าถ้าเราทำตามคำพิพากษาศาลไม่ว่าจะเป็นศาลชั้นต้น หรือศาลอุทธรณ์เนี่ย ถือว่าเราทำโดยชอบด้วยกฎหมาย มันก็จะไม่เป็นละเมิดค่ะ ถึงแม้ว่าต่อมาศาลสูงกว่าจะมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือกลับคำพิพากษาก็ตาม มีฎีกาเก่าเป็นตัวอย่างเลยค่ะ เรื่องชาวนาเข้าทำนาในที่ดินที่มีข้อพิพาทกัน คือเขาชนะคดีในศาลต้นกับศาลอุทธรณ์แล้ว เขาก็เข้าไปทำนาตามสิทธิ์ แต่พอขึ้นศาลฎีกาปรากฏว่าแพ้ ฎีกากลับให้ฝ่ายตรงข้ามชนะ ศาลก็บอกว่าการที่ชาวนาคนนั้นเข้าไปทำนาก่อนที่ฎีกาจะตัดสินเนี่ยไม่ถือเป็นละเมิดนะ เพราะเขาทำตามคำพิพากษาที่มีผลอยู่ตอนนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันการให้ความสำคัญกับคำตัดสินณเวลานั้นๆ เพื่อให้คนปฏิบัติตามได้ ทีนี้อีกเรื่องที่น่าสนใจคือความยินยอม อันนี้ดูเหมือนง่าย ๆนะครับ ถ้าเขายอมก็จบ แต่จริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นไหมครับ
แต่คำว่ายินยอมนี่แหละค่ะที่มีรายละเอียดในสมัยก่อนมากๆ เคยมีคดีที่แบบท้ากันให้ฟันเลยนะ ประมาณว่าทดสอบวิชาอาคมอะไรแบบเนี้ยศาลฎีกาสมัยนั้นก็มองว่าอ้าวก็ท้ากันเอง ยินยอมกันเองก็ไม่เป็นละเมิด
โอ้มีแบบนั้นด้วยเหรอครับ
มีค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหลักเรื่องความยินยอมมันถูกจำกัดมากขึ้นเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่มีพรบว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมออกมา หรือหลักทั่วไปเรื่องความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีเนี่ย คือถ้าความยินยอมนั้นมันไปขัดกับกฎหมาย หรือขัดกับความสงบเรียบร้อยหรือกัน ก็จะเอามาอ้างไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คือความยินยอมมันต้องสมเหตุสมผลด้วย ไม่ใช่ยินยอมในเรื่องที่มันผิดกฎหมายหรืออันตรายเกินไป อย่างเช่น ถ้ามีดาราให้สัมภาษณ์ เขาก็ยินยอมให้เอาบทสัมภาษณ์ไปออกอากาศใช่ไหมครับ แต่ถ้าสถานีเอาคลิปสั้นๆ ไปตัดต่อใช้ซ้ำๆเพื่อโฆษณาสถานี จนดาราเขาเสียหาย หรือมีปัญหากับงานอื่น อันนี้ก็คงเกินขอบเขตความยินยอมไปแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยนั่นเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะ คือมันเกินขอบเขตที่เขาตั้งใจจะยินยอมไปแล้ว แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญมากๆ คือเรื่องความผิดทางอาญาต่อเด็กหรือผู้เยาว์ อันนี้เน้นเลยนะคะว่า ความยินยอมของเด็กเนี่ยเอามาอ้างยกเว้นความผิดหรือความรับผิดทางละเมิดไม่ได้เด็ดขาด นอกจากนี้ก็มีเรื่องที่ยังคุยกันอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างกรณีสมัครใจวิวาทกันเนี่ย คือต่อยกันเองด้วยความสมัครใจ แนวฎีกาเก่าๆก็อาจจะมองว่าก็ยินยอมกันแล้วไม่เป็นละเมิดต่อกัน แต่ในมุมมองปัจจุบันก็มีคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะมันจะขัดกับหลักความสงบเรียบร้อยหรือเปล่า
โอ้โห ประเด็นความยินยอมนี้มีรายละเอียดเยอะจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ว่ายอมก็จบ เอาล่ะครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง จากที่ว่าทำอะไรแล้วไม่เป็นละเมิด มาดูเรื่องที่ว่า แม้เรามีจดหมายตามกฎหมายแท้ๆเลยนะ แต่การใช้สิทธินั้นดันกลายเป็นละเมิดซะงั้น ที่เขาเรียกว่าการใช้สิทธิ์เกินส่วน ใช่ไหมครับ
แต่ใช้โดยมีเจตนาคือจงใจเลยนะ ที่จะให้เกิดความเสียหายกับคนอื่น แบบนี้กฎหมายถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นละเมิดได้ ต้องดูที่เจตนาเป็นหลักเลยค่ะว่า ตั้งใจจะแกล้งหรือมุ่งให้เขาเสียหาย ไม่ใช่แค่ผลกระทบธรรมดาธรรมดาที่อาจจะเกิดจากการใช้สิทธิ์ทั่วไป
แล้วมันมีตัวอย่างไหมครับ ที่พอจะเห็นภาพชัดๆ ว่าแบบไหนคือจงใจหรือมุ่งให้เสียหาย
มีค่ะ มีคดีที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันอย่างเช่นเจ้าของที่ดินสร้างฮวงซุยหรือสุสานในที่ตัวเองเนี่ยแหละค่ะ แต่ไปสร้างซะใกล้บ้านเพื่อนบ้านมากๆเลย จนเพื่อนบ้านเขารู้สึกหวาดกลัว อยู่ไม่เป็นสุข เดือดร้อนรำคาญเกินปกติศาลก็มองว่าแบบเนี้ยเป็นการใช้สิทธิ์ที่มันเกินส่วนไป มีเจตนาจะก่อความเดือดร้อนให้เพื่อนบ้าน ก็ถือเป็นละเมิดได้ตามมาตรา 421 แล้วก็อาจจะรวมถึงมาตรา 1337 เรื่องก่อความเดือดร้อนรำคาญด้วย
อ๋อ แม้เป็นที่ของเราเอง
ใช่ค่ะ หรืออีกเคสหนึ่งเจ้าของที่ดินแปลงเล็กๆ สร้างกำแพงสูงปรี๊ดเลย เกือบ 3 เมตร ชิดแนวเขตที่ดินเลย โดยที่ดูแล้วก็ไม่มีเหตุผลจำเป็นอะไรอย่างอื่นเลย นอกจากเหมือนปั้นใจจะบังวิว บังทัศนียภาพจากตึกข้างๆ แบบนี้ศาลก็วินิจฉัยว่าเป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วนเหมือนกันค่ะ เป็นละเมิดได้
ชัดเจนเลยครับ คือแม้จะมีสิทธิ์ แต่ก็ต้องใช้แบบพอดีพอดี ไม่ใช่ใช้เพื่อไปแกล้งหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนเกินควร สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ ก็เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า เส้นแบ่งของคำว่าละเมิดเนี่ยมันไม่ได้ตรงไปตรงมา การกระทำบางอย่าง แม้จะเกิดความเสียหาย แต่ถ้ามีกฎหมายรองรับ เช่นทำตามคำสั่งศาลหรือได้รับความยินยอมที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วมันก็อาจจะไม่เป็นละเมิด
แต่ในทางกลับกันนะคะ สิทธิ์ที่เรามีอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ยังไงก็ได้ตามใจชอบ ต้องใช้โดยสุจริต ไม่ได้มีเจตนามุ่งร้าย หรือก่อความเสียหายให้คนอื่นเกินสมควร หรือที่เราเรียกว่าต้องไม่เป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วนนั่นเองค่ะ มันคือการหาจุดสมดุลจริง ๆ
ครับ ซึ่งก็น่าคิดต่อนะครับว่าในสังคมทุกวันนี้ที่มันซับซ้อน มีความเชื่อ มีวิถีชีวิตที่หลากหลายมากๆ การจะหาจุดสมดุลระหว่าง การที่เราจะใช้สิทธิ์ของเราเองอย่างสิทธิ์ในที่ดินเนี่ย กับการที่เราต้องคำนึงถึงคนอื่น ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขา มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะเวลาที่มีเรื่องความรู้สึก ความเชื่อส่วนบุคคลเข้ามาเกี่ยว อย่างเรื่องสร้างสุสานใกล้บ้านที่ยกตัวอย่างไป สังคมเราควรจะมีแนวทางหรือมีเส้นแบ่งตรงนี้ยังไงดี เพื่อให้ทุกคนก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองได้ แต่ก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้ด้วย เป็นคำถามที่ น่ากลับไปคิดต่อกันนะครับ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ